อืม <laughs> อืม อืม ครับ อืม ใช่ เดินดีๆ <laughs> เห็นก็เห็นติดูอ่ะเดินดีๆ เฮ้ยแต่ตา โอ้ยอ อ่ะไปฝั่งนู้น โอ้ ยี่ยี่ ยี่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  ว้าว โอ้อย่าไปจับ อืม ไปไปแล้ว จับมือ เดินเล่นครับผม อืม อืมไป ทางทางนี้แหละ อ่ะเดินดิดิ เวลาจะเยี่ยวหรือจะขี้นั่นนะ <laughs> ฮะ เยี่ยวเหรอ ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ เออ ไป ครับไม่เอาไม่จับลูกไป ทางนี้ครับเนี่ยเดินตรงไปทางนี้ ทางนี้ เออ ครับ อืม ได้เยอะบ่ ใช่ ไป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  เออ <laughs> เออไป อืม โอ้โอ้ โอ้โอ้ ทางนี้ทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ อย่าไปจับไปทางนี้ ไม่ได้ไม่ได้นั่นน่ะไป อย่าไปหาจับเดี๋ยวมีบุ้งเด้